ความรู้เรามีกันอยู่ทุกคนโอเคอย่าพึ่งชะงนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังขออธิบายไม่ถึงกับอภิปรายเอาแบบสบายสบายไม่ต้องเปิดเสียงดังข้างบ้านด่าจะหาว่าไม่เตือนโดนมันแล้วครับเพื่อนเพลงไม่เพราะละมั้งเข้าเรื่องกันดีกว่าคงอยากรู้กันกระมังมาบ่นอะไรให้ฟังอาจจะไม่เข้าใจถ้าเล่าเองก็คงจะไม่สนุกเดี๋ยวพอจบท่อนฮุกจะมีแขกรับเชิญมาที่นี่ชื่อเด็กหญิงสมปองนามสกุลว่าพรึมดีลูกครึ่งอิตาลีจะมาเล่าให้ฟังท่อนฮุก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 ว้าว
การละครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่หนูขึ้นม.4 ได้เจอกับครูสุดหล่อครูชื่อวีรวัฒน์เป็นเด็กเรียนตัวเล็กๆ ไม่เคยจะเรียนคณิตวิชาก็อยากให้ครูนำมาครูวีรวัฒน์มาสอนหน่อย หนูเริ่มเปิดหนังสือที่ได้ตั้งแต่ตอนเปิดเทอมและแม่ของหนูจะปกเพิ่มกระดาษน้ำตาลมาห่อให้ พอเปิดขึ้นมาหน้าแรกหนูโต๊ะกระจายนี่มันหนังสือวิชาอะไรความเข้าใจไม่ยากกะมีครูวีรวัฒน์บอกว่านี่คือหนังสือคณิตวิชาถ้าอยากรู้สูตรความชันควรเรียนคณิตอย่างตั้งใจ
บทที่1คือความชันใช่ไหมโอ้โหนักเรียนหัวไวแสดงว่าครูสอนดีในบทแรกที่เราเปิดขึ้นมานักเรียนคงเห็นนะครับว่ามันเป็นสูตรอะไรมี x กับ y แล้วก็ m ใช่ไหมนักเรียนทุกคนตั้งใจท่องสูตรพร้อมกันตามครู โดย m y 1ลบ y 2หาร x 1ลบ x 2นี่คือสูตรความชันที่เราควรจำไว้ ควรท่องเอาไว้อย่างตั้งใจ จะท่องจะเที่ยวก็เอาเป็นครั้งคราวจะเข้าใจ เรื่องความชันด้วย m เท่ากับ y 1ลบ y 2หาร x 1ลบ x 2นี่คือสูตรความชันที่เราควรจำไว้ ควรท่องเอาไว้อย่างตั้งใจ จะท่องจะเที่ยวก็เอาเป็นครั้งคราว จะเข้าใจเรื่องความชัน